อารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจ เราเป็นผู้นำทาง
บทที่ สามสิบ ดอกไม้แห่งความทรงจำ ผมเห็นเป็นวงกลมหลายวงซ้อนๆกันแล้วครับ ผมบอกเธอด้วยความดีใจที่เริ่มไขปริศนาได้ เก่งมาก ภายในส่วนที่มีการทับซ้อนกันนั้น จะเป็นที่ตั้งของแท่งผลึกแห่งความทรงจำ ในแต่ละช่องก็จะมีแท่งเหล่านี้ไม่เท่ากัน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับเรื่องราวและความสัมพันธ์ โดยภายในวงกลมแต่ละวง จะมีแท่งผลึกแห่งความทรงจำบรรจุอยู่เป็นหกแถว หรือหกแฉก คล้ายกับกลีบดอกไม้ ซึ่งแต่ละกลีบ จะมีการเกิดของแท่งผลึกที่ต่างกันตั้งแต่ แปด ถึง สิบสอง เมื่อคูณเข้ากับจำนวนหกกลีบ ก็จะเท่ากับ สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง แท่ง ซึ่งภาพนี้ฉันมักจะส่งออกไปตามโครงข่ายสนามแม่เหล็กโลก เพื่อให้ผู้ที่มีความละเอียดทางจิต ได้มีโอกาสรับรู้การมีอยู่ของรูปแบบของความทรงจำนี้ และเมื่อเขาสัมผัสและนำไปถ่ายทอด เขาจึงเรียกภาพสัญลักษณ์นี้ว่าดอกไม้แห่งชีวิต แต่ที่จริงฉันอยากให้เรียกว่าดอกไม้แห่งความทรงจำมากกว่า ภาสุธาอธิบาย หลังจากที่ภาสุธาอธิบายเพิ่ม ภาพของกลีบดอกไม้หกแฉกก็ปรากฏขึ้นมาให้เห็น ทั้งๆที่ตอนแรกไม่สังเกตเห็นมันเลย อ้อ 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 เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ ทั้งหมดมันดูคล้ายกับตาข่ายที่ถักทอเชื่อมโยงกันหมดเลยใช่ไหมครับ ผมพูดออกมาในขณะที่ภาพปรากฏชัดขึ้น จำนวนแท่งคริสตัลที่บรรจุอยู่ในกลีบดอกไม้ทั้งหมดนั้น คือดวงจิตที่มีสายสัมพันธ์แบบใกล้ชิดกับเธอ และอีกส่วนหนึ่งที่ทับซ้อนกันรอบนอก จะเป็นแท่งความทรงจำของดวงจิตที่มีความสัมพันธ์กันแบบห่างๆ หรือมาเป็นเงื่อนไขกันอีกที ซึ่งก็จะมีจำนวนคล้ายกับภายในคือ มีตั้งแต่ สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง ดวงจิตเช่นกัน ดังนั้นทุกๆกลุ่ม จึงมีสองบทบาทในเวลาเดียวกัน คือ หนึ่ง เป็นกลุ่มดวงจิตที่ใกล้ชิดกัน และ สอง เป็นกลุ่มดวงจิตที่มีความสัมพันธ์ ที่เป็นเงื่อนไขซึ่งกันและกัน หล่อนอธิบาย โอ้ ฟังดูซับซ้อนจังเลยนะครับ ผมแสดงความเห็น เธอไม่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากก็ได้ มันไม่ได้เป็นความรู้ที่จำเป็นสักเท่าไหร่ แต่ที่ฉันอธิบายมาทั้งหมด เพียงแค่เป็นข้อมูลให้เธอเข้าใจตามที่มันเป็นจริง เพื่อให้เธอไขปริศนาในลำดับถัดไปได้เท่านั้นเอง เธอเสริม จำนวนเลขพวกนี้มีความหมายอะไรไหมครับ ผมถาม จำนวนไม่ได้สำคัญเท่ากับตำแหน่งที่ตั้งของมัน เพราะตำแหน่งจะมีผลต่อการกำหนดความสัมพันธ์ของทุกดวงจิต เมื่อเขามาเกิดเป็นมนุษย์ ความสัมพันธ์และเงื่อนไขที่มีต่อกัน จะเป็นความเชื่อมโยงในระดับควอนตัม ที่ยากต่อการอธิบายเพราะมันจะมีความสลับซับซ้อนทางด้านเวลาและพื้นที่ เวลาและพื้นที่อีกแล้ว ผมไม่น่าถามเลย พอได้ยินคำพวกนี้สมองผมมักจะปิดทันที ผมพูด ฉันอธิบายแบบง่ายๆก็ได้ เธอเข้าใจเรื่องกลไกการกลับชาติมาเกิดบ้างแล้วใช่ไหม ภาสุธาถาม พอเข้าใจอยู่ครับ ผมตอบ สมมุติว่าชาตินี้เธอเคยทำเรื่องไม่ดีกับใครคนหนึ่ง ซึ่งนั่นเท่ากับเธอได้สร้างกระบวนการทางพลังงาน ที่ทำให้เธอต้องกลับไปเผชิญเงื่อนไขนี้ใหม่ในชาติหน้า หรือพูดง่ายๆว่า เธอทั้งคู่ได้มีพันธสัญญาต่อกันไปแล้ว และสมมุติว่าเขาคนนั้นเกิดอุบัติเหตุและตายไปก่อน แต่เธอยังมีชีวิตยืนยาวไม่ตายสักที กว่าที่เธอจะตาย คนนั้นอาจจะไปเกิดใหม่ที่ไหนสักแห่งแล้ว ดังนั้นการที่เธอทั้งคู่จะโคจรมาเจอกันใหม่ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมในพื้นที่ที่เหมาะสม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเจอกันในเงื่อนไขที่เหมาะสมตามที่เคยผูกกันไว้ มันจึงเป็นเรื่องยากและมีความสลับซับซ้อนในระดับควอนตัมที่ฉันบอกไปแล้ว และที่สุดของปัญหาคือ ทุกๆคนล้วนมีเงื่อนไขที่หลากหลาย ทั้งหลายเรื่องราวและหลายคู่กรณี เธอลองคิดดูว่า หากต้องมีพนักงานสักคนมาทำหน้าที่จัดสรรให้เกิดเงื่อนไขกับผู้คนเหล่านี้ ซึ่งที่จริงต้องเรียกว่าจัดสรรให้กับคนทั้งโลกเลยก็ว่าได้ เธอคิดว่าจะมีใครทำเรื่องพวกนี้ได้ ต่อให้เป็นฉันที่เปรียบเสมือนเป็นแม่ของพวกเธอ หรือแม้แต่พระเจ้าที่เปรียบเสมือนเป็นพ่อของพวกเธอก็ตาม ไม่มีทางที่ใครจะมาจัดสรรเส้นทางให้พวกเธอได้มาเจอกัน และเผชิญเงื่อนไขของกันและกันได้อย่างครบถ้วนหรอก เธออธิบาย อืม แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ผมถาม ตำแหน่งที่ตั้งของแท่งผลึกแห่งความทรงจำเหล่านี้ และคุณสมบัติของดวงจิตของเธอทุกคน คือเครื่องกำกับการเกิดของกระบวนการทั้งหมด เธอจะมีความสัมพันธ์เฉพาะกับดวงจิต ที่อยู่บริเวณรอบๆหรือกับคน ที่มีความเชื่อมโยงในวงวานของเธอเท่านั้น ซึ่งถ้าหากนับจำนวนดวงจิตแล้วจะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ดวงจิต ที่เป็นแบบใกล้ชิด จะบวกกับจำนวน เจ็ดสิบสอง คูณ หก ที่เป็นจำนวนคนที่อาสามาเป็นเงื่อนไข ซึ่งตัวเลขอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับจำนวนดวงจิตที่ปรากฏในแต่ละกลีบที่ฉันได้อธิบายไปแล้ว ซับซ้อนจริงๆ แล้วคนอื่นๆที่อยู่ไกลๆไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเลยเหรอครับ ผมถาม มีสิ นี่เราคิดเฉพาะส่วนที่วางกันไว้ตั้งแต่แรก หรือที่เธอเรียกกันว่าพันธสัญญาเดิม แต่ในส่วนของการสร้างพันธสัญญาใหม่นั้น อาจจะเป็นคนทั้งในวงวานของเธอ เป็นทั้งคนนอกวงวานได้หมด ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็มีได้ เธอลองคิดดูดีๆสิว่า หากลากเส้นความสัมพันธ์กันจริงๆ ทุกคนย่อมเชื่อมโยงกันหมด เธออธิบายเพิ่มเติม ซึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของจิต จิตของเธอทุกดวงจะทำหน้าที่จัดสรรให้ทุกอย่างเกิดขึ้น พลังงานที่เกิดขึ้นคือตัวแปรสำคัญ มันเปรียบเสมือนรหัสที่ถูกกำหนดขึ้นจากเธอและคู่กรณี โดยที่ไม่มีใครมาควบคุม ทุกๆเรื่องเป็นกลไกการทำงานของจิตวิญญาณภายในของเธอทั้งสิ้น ภาสุธาอธิบาย เอาล่ะ คราวนี้เธอลองเพ่งมองไปยังกลุ่มผลึกแห่งความทรงจำที่อยู่ตรงหน้าเธออีกทีสิ หากเธอสามารถมองเห็นรูปเลขาคณิตหกเหลี่ยมได้เมื่อไหร่ ให้บอกฉันด้วย หล่อนแนะนำกติกาคล้ายกับเล่นเกมปริศนาภาพ ได้ครับ ผมตอบรับ ผมเพ่งไปยังกลุ่มของแท่งผลึกที่อยู่ตรงหน้าอีกครั้ง แต่มองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นรูปทรงแบบที่ภาสุธาบอกสักที ผมจึงหันมองแบบกว้างๆและลองทำให้ตาเบลอๆ เพื่อค้นหารูปทรงเลขาคณิตหกเหลี่ยมดู การหลีตาและทำตาเบลอๆแบบไม่โฟกัสจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งมันคือวิธีการที่นักเรียนศิลปะจะรู้ดีว่าถ้าเมื่อไหร่เราต้องการจะเห็นน้ำหนักของภาพที่ชัดเจน จะต้องทำแบบนี้ แล้วก็ไม่ผิดหวัง ทันทีที่ผมทำสายตาเป็นแบบนั้น ภาพของรูปทรงเลขาคณิตหกเหลี่ยมก็ปรากฏขึ้น เนื่องจากมันดูมีความหนาแน่นมากกว่าบริเวณอื่น ผมเห็นแล้วครับ ผมตะโกนออกมาด้วยความดีใจ เยี่ยมมาก เธอกล่าวชมเชย ทำไมมันถึงปรากฏเป็นภาพให้ผมเห็นแบบนี้ล่ะครับ ผมถามด้วยความแปลกใจ โดยส่วนใหญ่จำนวนของผลึกในแต่ละกลีบ ที่ฉันเปรียบว่าเป็นเหมือนกลีบดอกไม้นั้น จะมีจำนวนแท่งคริสตัลบรรจุอยู่ในแต่ละกลีบแค่ แปดถึงสิบสอง แท่งต่อ หนึ่งกลีบเท่านั้น แต่สำหรับในขอบเขตของรูปหกเหลี่ยมทั้งหมดนี้ แต่ละกลีบจะมีความหนาแน่นมากถึง สิบสี่ แท่ง มันจึงทำให้เวลาเธอมองแบบไม่เพ่ง ก็จะเห็นขอบเขตของหกเหลี่ยมได้ หล่อนอธิบาย พอเธอพูดจบลง ผมลองนับจำนวนแท่งคริสตัลในแต่ละกลีบดู ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มี สิบสี่ แท่งจริงๆด้วยครับ ผมยืนยันตามที่เธอพูด เมื่อเธอเห็นรูปทรงเรขาคณิตที่เป็นหกเหลี่ยมแล้ว ในบรรดากลีบทั้งหมดที่อยู่ในขอบเขตนี้จะมีเพียง ห้ากลีบเท่านั้น ที่มีแท่งผลึกแห่งความทรงจำอยู่เพียง สิบ แท่ง เธอลองหาห้ากลีบนี้ให้เจอก่อนนะ เธอเพิ่มปริศนาให้ผมต่อ โห อันนี้ยากเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าไม่นับทีละอันมันแทบจะมองไม่ออกเลย เนื่องจากขนาดของแท่งคริสตัลมันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่คละกันไป ผมเริ่มโอดครวญ ไม่ยากหรอก ถ้าเธอหาเจอหนึ่งอัน เธอก็จะเดาออกว่าอันที่เหลืออยู่ตำแหน่งไหน เพราะมันจะมีรูปแบบการวางที่มีระบบ โดยตำแหน่งของมันจะถูกสร้างรูปเรขาคณิตที่สมมาตรกับรูปทรงหกเหลี่ยม หล่อนแนะนำเทคนิค ได้ครับ ผมจะลองดู ผมพูด ผมเริ่มต้นด้วยการสุ่มนับทีละกลีบ โดยไม่ได้กำหนดเป้าหมายใดๆ ซึ่งน่าแปลกที่พอผมนับกลีบที่หนึ่งที่มี สิบสี่ แท่งเสร็จ พอมานับอีกกลีบที่อยู่ติดกัน ผมก็เจอกับกลีบที่มีผลึก สิบ แท่งพอดี เจอกลีบที่หนึ่งแล้วครับ ผมรีบแจ้งให้หล่อนทราบ โอ้ เร็วมาก คราวนี้เธอลองวิเคราะห์ดูซิว่าภายในรูปหกเหลี่ยมนี้ หากอันแรกที่เจออยู่ในตำแหน่งนี้ อันที่สองมันน่าจะอยู่ตำแหน่งไหน หล่อนเสนอวิธีต่อ อันแรกที่เจอตอนนี้มันอยู่ที่ริมขอบมุมล่างซ้ายมือ อืม แสดงว่าอีกอันมันจะต้องอยู่ตรงกันข้าม คือริมขอบมุมล่างขวามือ ผมวิเคราะห์จากที่หล่อนแนะนำ และก็เป็นอย่างที่วิเคราะห์ไว้ ผมลองนับจำนวนแท่งของผลึกที่อยู่ในกลีบนั้นดู ปรากฏว่ามีสิบแท่งจริงๆ เจอกลีบที่สองแล้วครับ ผมรีบบอกพาสุธา